Kinda miss you. Kinda miss you. You're pulling that way, I'm to another. What's it gonna be? Where's your head at? Where's my head at? Watch how the waves they're chasing each other, and they let it be. Where's the shore?
ผมเปิ้ลจาก Car Raver ครับทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับอีกหนึ่งรุ่นรถยนต์ไฟฟ้า นี่คือ Leapmotor ซี สิบ นะครับ หลายคนอาจจะได้เห็นรีวิวของเราไปแล้ว เนื่องจากว่าเราเคยรีวิวรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือรุ่นที่เขาเปิดตัวทำตลาดไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือรุ่นที่ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ในวันนี้ที่ผมพาทุกคนมาดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ทาง Leapmotor เนี่ยเขาเปิดตัว Leapmotor รุ่นย่อยใหม่นะครับ ก็คือรุ่น Style นะครับ ด้วยราคาที่ถูกลง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้มีการปรับออปชันอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เนี่ยราคาเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยแบตเตอรี่และระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยยังคงเดิมนะครับ มีการปรับปรุงในออปชันต่างๆ ที่หลายคนอาจจะมองว่าไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ได้ใช้งานไปนะครับทำให้ตัวรถคันนี้มีราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของงานออกแบบรวมไปถึงออปชันของรถนะครับ ผมอยากจะพูดถึงตัวรถกันหน่อยแล้วกันสำหรับ Leapmotor เนี่ยนะครับเขาเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่อยู่ภายใต้ยักษ์ใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ นั่นก็คือเครือ Stellantis นั่นเองสำหรับ Stellantis เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นเครือที่มีแบรนด์รถยนต์อยู่ในมือหลากหลายแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Jeep Alfa Romeo หรือว่า Maserati ซึ่ง Maserati เนี่ยนะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่เซตช่วงล่างให้กับ Leapmotor ซี สิบ คันนี้นี่เองนะครับ ถ้าใครได้ดูรีวิวก่อนหน้าของเรานะครับ ในรุ่นที่เขาเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ จะได้เห็นรายละเอียดในเรื่องของช่วงล่างว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ถูกเซตช่วงล่างมาค่อนข้างดีนะครับ มั่นใจได้ในการขับขี่ในย่านความเร็วสูงนั่นเองนะครับสำหรับ Leapmotor ซี สิบ เนี่ยนะครับเขาจะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับทุกคน สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ยสามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้ใน เจ็ดจุดห้า วินาที ส่วนความเร็ว top speed หรือว่าความเร็วสูงสุดของรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ของรถเนี่ยยังคงเท่าเดิมนะครับในรุ่นสไตล์เนี่ย หกสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลเท่ากันที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ ส่วนในเรื่องการชาร์จไฟเนี่ยเขาเคลมไว้ว่าสามารถชาร์จไฟจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเวลาครึ่งชั่วโมง แต่จากที่ผมได้ลองไป test ให้ดูแล้วนะครับ ผมชาร์จจากแบตเตอรี่เนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีนั่นเองครับ การชาร์จของเขาเนี่ยถือว่าเสถียรนะครับ วิ่งยาวๆที่ประมาณ แปดสิบ สี่ถึงแปดสิบหก กิโลวัตต์ยาวๆเลยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะครับแบตเตอรี่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะถ้าตีกลมๆเนี่ยก็วิ่งได้ไกลใน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งครับโอเคครับ นั่นคือสเปคเบื้องต้นของ Leapmotor ซี สิบ Style นะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ขุมพลังการขับเคลื่อน โดยรวมเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับส่วนสิ่งที่จะแตกต่างออกไปจากรุ่นปกติเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันในคลิปนี้ครับ
By step, I've walked a hundred miles and I still ain't sure just what I'm trying so hard to find. The night seems longer and the wind
เรามาดูส่วนหน้าของรถกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับส่วนหน้าภายนอกของรถเนี่ยไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากรุ่นปกตินะครับไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Projector นะครับก็คือ Angel Wing นะครับเป็นดีไซน์ Angel Wing พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับช่อง Air Flow ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมไฟตัดหมอกยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศายังอยู่เหมือนเดิม Air Intake ตรงนี้ที่เป็นแบบ Auto Shutter Grill นะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับโดยรวมภายนอกเนี่ยไม่มีอะไรที่แตกต่างออกไปจากรุ่นปกตินะครับแต่สิ่งที่แตกต่างออกไปครับทุกคนครับผมพามาดูนิดหนึ่งสิ่งที่แตกต่างออกไปในรุ่นสไตล์นะครับทุกคนครับก็คือล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับในรุ่นปกติที่เขาเปิดตัวไปก่อนหน้านี้เขาจะได้ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับข้อดีของล้อที่มีขนาดที่เล็กลงเนี่ยนะครับก็จะทำให้การกินพลังงานของรถเนี่ยน้อยลงนะครับทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของดีไซน์ของล้อเนี่ยนะครับก็จะเป็นดีไซน์ที่คล้ายกันกับในรุ่นท็อปของเขานะครับแต่มีความแตกต่างกันที่ขนาดของล้อและก็สีของล้อซึ่งรุ่นสไตล์นะครับจะได้ล้อที่เป็นแบบ piano black นะครับหรือว่าสีดำเงานั่นเองส่วนดิสเบรกเนี่ยก็จะเป็นดิสเบรกที่มีครีบระบายความร้อนรวมไปถึงคาลิเปอร์เบรกที่เป็นสีเงินแบบนี้นะครับช่วงล่างของรถเนี่ยนะครับยังคงเหมือนเดิมในรุ่นปกตินะครับด้านหน้าก็เป็น MacPherson Strut นะครับขณะที่ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Multi Link แบบ Five Link นะครับอย่างที่ผมบอกไปช่วงล่างของ Leapmotor ซี สิบ เนี่ยนะครับก็ถูกเซตโดย Maserati นั่นเองเวลาขับขี่เนี่ยก็จะมีความแน่นหนึบในระดับหนึ่งนะครับแต่ไว้ใจได้ในย่านความเร็วสูงครับส่วนงานดีไซน์อื่นๆโดยรวมของรถนะครับทั้งด้านหน้าและด้านข้างเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างไปจากรุ่นปกตินะครับยกเว้นขนาดของล้อแม็กนั่นเองสำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับกระจกมองข้างยังคงมาพร้อมกับกล้องมองภาพด้านข้างมีไฟเลี้ยวในตัวมี blind spot ในตัวมาให้นะครับมือจับประตูยังคงเป็นแบบเดิมนะครับก็คือ flush door handle นะครับเวลาเปิดก็เปิดออกแบบนี้นะครับมีแหลกหลังคามาให้นะครับตรงนี้นะสามารถรองรับอุปกรณ์อะไรต่างๆสายแคมปิ้งเนี่ยก็สามารถเก็บของได้นะครับข้างบนนะด้านหลังเช่นเดิมครับนี่ อย่างที่บอกไปครับดีไซน์ของรถเนี่ยโดยรวมไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากรุ่นปกติก่อนหน้านะครับส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องชาร์จไฟแบบ ซี ซี เอส Type ทู นะครับ ข้อมูลการชาร์จไฟของ Leapmotor ซี สิบ เนี่ยนะครับเขาจะรองรับการชาร์จไฟ ดี ซี สูงสุดที่ แปดสิบสี่ กิโลวัตต์ครับทุกคนครับการชาร์จไฟจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยจะเคลมไว้ที่ สามสิบ นาที ซึ่งเราเคยนำรุ่นก่อนหน้านี้ไปลองชาร์จมาแล้วก็ถือว่าอยู่ในตามเกณฑ์ที่เขา ให้ข้อมูลมานะครับ เราชาร์จไฟจาก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เร็วแต่ก็ไม่ได้ช้าเกินไปนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังช่วงล่างเป็นแบบ Multi Link Five Link นะครับ ถูกเซตช่วงล่างโดย Maserati นะครับ ซึ่งการขับขี่เนี่ยไว้ใจได้ในย่านความเร็วสูงแน่นอนครับ ต่อไป ด้านหลังของรถจะเป็นหนึ่งจุดที่มีความแตกต่างจากรุ่นปกตินะครับทุกคน จุดแรกเลยเนี่ยถ้าเราไม่สตาร์ทรถเราจะไม่เห็นนะครับ ก็คือ motion light ในรุ่นปกติเนี่ยเขาจะมี motion ที่เป็นไฟตรงนี้นะครับ เป็นไฟที่วิ่งนะครับ ขณะที่รุ่น Style เนี่ยจะไม่มีในส่วนนั้นนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มีความแตกต่างไปจากรุ่นปกติเนี่ยก็คือประตู ในรุ่น Style เนี่ย จะเป็นกรอนไฟฟ้าแต่ต้องเปิดด้วยมือนะครับทุกคน ส่วนรุ่นท็อปของเขาที่ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยจะเป็นประตูแบบไฟฟ้านะครับ อ่ะประมาณนี้หลังเปิดออกมาเวลาเปิดด้วยมือก็ต้องปิดด้วยมือนะเนี่ยอ่ะ นี่คือสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นปกติสำหรับ Leapmotor ในรุ่น Style นะครับ ก็คือด้านหลังเนี่ยจะไม่มี Light Motion เวลาเราปลดล็อกรถ แล้วก็ประตูไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นประตูที่เปิดด้วยมือหรือว่าประตูแบบธรรมดานั่นเอง ส่วนอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของรถโลโก้ไฟท้ายอะไรต่างๆ เหมือนกันหมดทุกอย่าง รวมไปถึงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายของ Leapmotor เนี่ยนะครับ เขาจะสามารถเก็บสัมภาระได้สูงสุดเนี่ย สี่ร้อยสามสิบห้า ลิตรครับทุกคนครับ เมื่อไม่ได้พับเบาะแถวหลังลงนะ แต่ถ้าเราพับเบาะแถวหลังลง ซึ่งสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อ สี่สิบ เนี่ย เขาจะสามารถเก็บสัมภาระเพิ่มได้เป็น เก้าร้อย ลิตรนั่นเองนะ อ่ะ ในรุ่นนี้นะครับ เขาก็จะมาพร้อมกับ partition ที่ไว้ บดบังสายตาด้วยนะครับ เวลาเราเก็บของด้านท้ายรถเนี่ย เราก็สามารถดึงตรงนี้มาปิดได้นะ เวลาเราปิดประตูลงไปเนี่ย บุคคลภายนอกเนี่ยก็จะไม่สามารถส่องลงไปดูได้ว่าของท้ายรถของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ถ้าเราไม่ต้องการปิดนะครับ เราก็สามารถเก็บได้แบบนี้นะครับ นี่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยเป็นแบบ แยกส่วนนะ ด้านหลังเนี่ยก็มีอุปกรณ์ต่างๆมาให้นะ เสื้อสะท้อนแสงมาให้นะครับ มี portable charger มีมาให้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แบบ emergency tool นะ เป็นแบบปั๊มลมไฟฟ้านะครับ มีมาให้ อ่าประมาณนี้นะ ด้านหลังอย่างที่บอกไป ทุกอย่างเนี่ยยังคงเหมือนกันกับในรุ่นปกตินะครับ มีเฉพาะบางส่วนที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้นก็คือ ไฟท้ายที่ไม่มี motion light รวมไปถึงประตูท้ายที่เปิดปิดด้วยมือนั่นเองนะครับสำหรับในรุ่นสไตล์นะครับทุกคนครับภายในของรถเนี่ยต้องบอกว่ามีหลายจุดนะที่มีความแตกต่างจากรุ่นปกติ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ถูกตัดออกไปก็คือ เบาะ Welcome Seat ตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับทุกคนในรุ่นนี้เขายังมีมาให้นะครับอ่าประมาณนี้เวลาเราเปิดประตูออกมาเนี่ยตัวเบาะจะถอยหลังมาให้เรานะครับก็คือ easy walk in easy walk out ทำให้เราขึ้นรถง่ายแล้วก็ลงรถได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างและมีความแตกต่างจากรุ่นปกติตรงไหนบ้างครับเรามาดูภายในของ Leapmotor ซี สิบ กันสักเล็กน้อยนะครับทุกคนครับในคลิปก่อนเนี่ยผมบอกว่าภายในของรถเนี่ยมันส้มเกินไปใช่ไหมคือมันแบบส้มแบบทั้งคันเลยครับทุกคนครับในรุ่นสไตล์เนี่ยนะครับเขาใช้ interior ที่เป็นสีดำเรียกง่ายว่าเป็น all black แล้วนะครับทุกคนแล้วก็มีการตัดด้วยสีเงินในจุดต่างๆเพียงเล็กน้อยเท่านั้นผมว่าโอเคนะสีเนี้ยสำหรับภายในของรถนะครับแล้วก็สีดำของเขาเนี่ยมันไม่ได้ดำสนิทนะครับทุกคนมันจะมีความเทาๆอยู่นิดนึงนะครับมันทำให้รถเนี่ยดูมีความสปอร์ตและก็เพิ่มความหรูหราในระดับหนึ่งนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในของ Leapmotor ในรุ่นสไตล์เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นปกติบ้างนะครับทุกคนครับสำหรับสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นปกติและรุ่นสไตล์ที่เป็นรุ่นย่อยใหม่ของ Leapmotor ซี สิบ เนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาตัดออกไปเนี่ยจำเป็นหรือเปล่าสำหรับหลายคนนะครับสิ่งที่จะตัดออกไปนะครับทุกคนครับก็คือ Ambient Light ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารเนี่ยตัวนี้จะไม่มี Ambient Light มาให้แล้วนะครับซึ่งในรุ่นปกติเขาจะมี Ambient Light รอบห้องโดยสารเลยส่วนที่สองก็คือระบบอุ่นพวงมาลัยซึ่งอุ่นพวงมาลัยเนี่ยผมมั่นใจค่อนข้างมั่นใจว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่น่าจะได้ใช้ซึ่งตัดออกไปเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ได้ใช่ปัญหาอะไรนะครับและก็ส่วนที่สามก็คือระบบเป่าลมเย็นของเบาะคู่หน้านะครับซึ่งในรุ่นปกติเนี่ยเขาจะมีระบบ ventilation seat ก็คือเป่าลมเย็นแล้วก็มีระบบอุ่นเบาะมาให้ด้วยนะครับขณะที่รุ่นสไตล์เนี่ยที่มีราคาถูกลง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเนี่ยจะไม่มีระบบเป่าลมเย็นเป่าลมร้อนมาให้นะครับแต่การปรับไฟฟ้าระบบ Welcome Seat ของเบาะคู่หน้าเนี่ยยังมีมาให้นะครับลองชั่งใจดูแล้วกันในส่วนที่เขาตัดออกไปเนี่ยมองว่าจำเป็นหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าไฟ Ambient Light ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมเพราะว่าปกติเวลาผมขับรถเนี่ยถ้ารุ่นไหนปิดได้ผมก็ปิดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ระบบอุ่นพวงมาลัยเนี่ยผมไม่เคยได้ใช้เลยส่วน ventilation seat ของเบาะเนี่ยก็คือระบบเป่าลมเย็นของเบาะเนี่ยอันนี้ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ายังจำเป็นอยู่นะครับสำหรับรถยนต์ที่ใช้งานในประเทศไทยเพราะว่าเวลาผมขับออกต่างจังหวัดเนี่ย จอดรถไว้กลางแดดเนี่ยก็เวลาเราขึ้นมาเนี่ยเราก็จะใช้ระบบเนี่ยช่วยให้เราผ่อนคลายได้เร็วขึ้นแต่ถ้ามันไม่มีล่ะผมมองว่าก็ไม่ได้ใช่ปัญหาใหญ่เนื่องจากว่ารถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาสามารถสั่งเปิดระบบปรับอากาศเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันก่อนหน้าที่เราจะขึ้นรถได้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าไม่มีระบบเนี่ยเราก็อาจจะอ่ะเปิดแอร์ล่วงหน้าสักนิดนึงอ่ะก็จะช่วยลดความร้อนภายในห้องโดยสารก่อนที่เราจะใช้งาน ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ แต่ถ้าใครมองว่ายังจำเป็นอยู่เนี่ยก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับทุกคนครับ ส่วนระบบอื่นๆของรถนะครับไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบหน้าจอส่วนกลาง หน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับ รวมไปถึงแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย อุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลย ระบบ เอ ดี เอ เอส ระบบช่วยเหลือการขับขี่ ระบบ Adaptive Cruise Control บวกกับ Lane Steering Control เนี่ยยังมีมาให้ในรุ่นนี้นะครับ เรียกง่ายว่าออปชันที่ถูกตัดออกไปเนี่ยเป็นออปชันเสริมสำหรับอำนวยความสะดวกนั่นเองนะครับ ก็ภายในส่วนใหญ่นะยังคงเหมือนเดิม กระจกมองหลังยังคงเป็นแบบตัดแสงด้วยมือเหมือนเดิมนะครับ กระจก Panoramic Glass Roof แล้วก็ม่านบังแดดยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ โดยสรุปแล้วนะครับภายในของ Leapmotor ซี สิบ รุ่น Style ซึ่งเป็นรุ่นย่อยใหม่ของเขาเนี่ยครับเบาะปรับไฟฟ้าเช่นเดิมมีระบบ Welcome Seat เช่นเดิมนะครับแต่เปลี่ยนมาใช้เป็นวัสดุหนังสังเคราะห์นะครับไม่มีระบบเป่าลมเย็นมาให้ ไม่มีระบบอุ่นมาให้นะครับตัวพวงมาลัยของรถไม่มีระบบอุ่นมาให้นะครับรวมไปถึงไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารหรือว่าไฟ Ambient Light เนี่ยนะครับก็จะไม่มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับก็ลองชั่งใจดูนะครับในออปชันที่เขาตัดออกไปกับราคาที่ลดลงประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเนี่ยนะครับมองว่าจำเป็นหรือเปล่านะครับโอเค ภายในห้องโดยสารด้านหน้าตำแหน่งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูตำแหน่งผู้โดยสารตอนหลังกันนิดนึงนะครับว่าเขามีอะไรที่ปรับใหม่หรือเปล่าครับ มาดูภายในห้องโดยสารตอนหลังกันนิดนึงนะครับทุกคนครับ สำหรับ Leapmotor ซี สิบ อย่างที่ผมบอกไปนะครับตั้งแต่ในคลิปที่แล้วเนี่ยนี่เป็นหนึ่งในรถยนต์ เอส ยู วี ที่มาพร้อมกับตัวถังขนาดใหญ่นะครับภายในห้องโดยสารตอนหลังเขาเนี่ยถือว่ากว้างมากนะครับ ด้านหลังโดยรวมเนี่ยนะครับจากที่ผมสังเกตเนี่ยไม่มีอะไรที่แตกต่างไปจากรุ่นปกตินะครับยกเว้นการเปลี่ยนสีของเบาะนะครับทุกคนครับตัวเบาะเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเขาเปลี่ยนมาใช้เป็นวัสดุหนังสังเคราะห์นะครับโดยเบาะด้านหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเบาะที่เป็นแบบเจาะรูนะครับแต่ไม่มีระบบเป่าลมเย็นหรือว่าระบบระบายอากาศมาให้นะครับ ตำแหน่ง ผู้นั่งโดยสารตอนกลางเนี่ยนะครับมาพร้อมกับที่พักแขนนะครับเหมือนกันกับในรุ่นปกติเลยนะครับไม่มีที่วางแก้วมาให้เพราะว่าที่วางแก้วของ Leapmotor ซี สิบ เนี่ยนะครับเขาจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับซึ่งเราสามารถวางแก้วไว้ตรงนี้นะอ่าแล้วก็มีช่องแอร์เนี่ยนะครับสามารถปรับแยกได้สองทิศทางนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีช่อง ยู เอส บี ซี แล้วก็ ยู เอส บี เอ มาให้ตรงนี้อย่างละหนึ่งช่องนะครับ การนั่งโดยสารด้านหลังเนี่ยนะครับเราก็สามารถนั่งโดยสารได้สูงสุดสามคนนะครับถ้าต้องการนั่งโดยสารสามคนเนี่ยเราก็พับตัวนี้ขึ้นไปแต่ถ้านั่งโดยสารไม่เกินสองคนเนี่ยเราก็สามารถพับตรงนี้มาเพื่อวางแขนได้ซึ่ง position การวางแขนเนี่ยผมก็มองว่าเอ้ยสมดุลนะคือถ้านั่งไกลๆเนี่ยก็น่าจะสบายนะครับทุกคนครับบวกกับ legroom แล้วก็ headroom ของเขาเนี่ยถือว่ากว้างมากนะครับนี่เป็นหนึ่งในรถยนต์ เอส ยู วี ที่มาพร้อมกับตัวถังที่แบบใหญ่นะโดยสารได้สบายสบายแน่นอนครับเนี่ยระดับสามกำปั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปผมเคยไปจอดคู่กันกับ Tesla Model Y นะครับคันนี้ ไซส์เนี่ยใกล้เคียงกันเลยดูมองว่า สี่สิบ เนี่ยอาจจะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับเมื่อเราจอดเทียบกันนะ อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ เบาะที่นั่งโดยสารตอนหลังนะครับ ซึ่งเขาสามารถปรับพับได้แบบ สี่สิบต่อหกสิบ นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย ซึ่งเมื่อเราพับเบาะแถวหลังลงมาทั้งหมดเนี่ยเราก็จะสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้สูงสุดถึง เก้าร้อย ลิตรครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ Leapmotor ซี สิบ ในรุ่น Style ซึ่งมีราคาถูกลง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเราลงไปสรุปด้านหน้ากันนิดนึงนะครับว่ารุ่นนี้น่าสนใจหรือเปล่านะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นปกตินะครับเอาละครับทุกคนครับนี่ก็คือ Leapmotor รุ่นย่อยใหม่จากทาง Leapmotor ในรุ่น Style นะครับ ค่าตัวเนี่ยถูกลง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ มีการตัดออปชั่นบางอย่างออกไปนะครับ ต้องบอกว่ารถยนต์ เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้าคันนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากตัวรถเนี่ยเข้ามาพร้อมกับตัวถังขนาดใหญ่นะครับ ขุมพลังเนี่ยแรงในระดับหนึ่งนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่โดยสารกว้างขวางแล้วก็ช่วงล่างดีนะครับ คันนี้ถือว่าน่าสนใจอย่างมาก เนื่องจากช่วงล่างของเขาเนี่ยถูกเซตโดย Maserati นะครับ ในรอบที่แล้วเนี่ยเราเอารุ่นท็อปของเขาเนี่ยไปทดลองขับกันมาแล้ว ช่วงล่างเนี่ยถือว่าเซตมาดีมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อขอทดลองขับได้ที่ตัวแทนจำหน่ายจากทาง Leapmotor นะครับสำหรับวันนี้ผมเปิดจาก Car Raver แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ